สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการระเบียงใต้ค่ะวันนี้รายการระเบียงใต้ติดตามกันทางช่องทางเดิมนะคะทีวีดิจิตอลหมายเลข11รวมไปถึงผ่านทาง Facebook Fanpage NBT เศร้าและ NBT นครศรีธรรมราชเวอร์ชัน2ค่ะแต่ว่าบรรยากาศของรายการระเบียงใต้วันนี้จะแปลกตาไปสักนิดเพราะว่าเราออกนอกสตูดิโอของ NBT นครศรีธรรมราชมาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยแห่งคุณภาพมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของความเป็นธรรมชาติความเป็นพื้นบ้านกับโครงการหนึ่งนะคะที่เรียกว่าโครงการอพสทชื่อเต็มก็คือโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะกับ พืชชนิดหนึ่งที่เราคุ้นหูคุ้นตากันมาแต่เอียดเอียดเด็กๆค่ะต้นจากคุณผู้ชมคะจากที่เราใช้ประโยชน์ตั้งแต่ใบจนถึงต้นจนถึงลูกจนถึงดอกจนถึงรากใช้เม็ดถังต้นค่ะมาพูดคุยวันนี้ค่ะกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุวิทย์วุฒิสุทธิเมธาวีค่ะท่านเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะในฐานะของผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานอพสทมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และวันนี้ต้องขออนุญาตพูดคุยเป็นภาษากลางค่ะสวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะขอบคุณท่านรองที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับรายการระเบียงใต้วันนี้
ครับ
พูดถึงอพสทกันก่อนค่ะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักอยากจะให้ท่านรองเนี่ยอธิบายความหมายและความสำคัญของโครงการนี้นิดนึงค่ะ
ครับสำหรับโครงการ อนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหรืออพสทนะครับ เป็นโครงการที่ดำเนินการมาหลายปีแล้วนะครับครอบคลุมทั้งประเทศนะครับแล้วก็การดำเนินงานตอนนี้เนี่ยอยู่ในระยะที่5นะครับระยะที่5ปี
ค่ะ อืม
นะครับระยะ5ปีที่7นะครับซึ่งถ้านับมาตอนนี้ก็30กว่าปีแล้วนะครับเพราะว่าสิ้นระยะที่5ก็คือจะปี
ค่ะ อืม ค่ะ
69นะครับตอนนี้ก็ ประมาณสัก33ปีแล้ว
อา
นะครับที่ดำเนินการมานะครับโครงการนี้เนี่ย
ค่ะ
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เองนะครับเราก็มีส่วนร่วมในการสนองพระราชดำรินะครับภายใต้โครงการอพสทจริงๆแล้วภายใต้โครงการอพสทในระยะ ระยะ5นะครับ ระยะ5ปีที่7เนี่ยก็คือ จะมีอยู่3กรอบ8กิจกรรม
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะดำเนินโครงการนะครับ ลักษณะไหนนะครับเราต้องใช้แผนแม่บทของอพสท
อืม ค่ะ
เอามาใช้ในการดำเนินการนะครับ3กรอบ8กิจกรรมนี้มีอะไรบ้างนะครับกรอบแรกก็คือเป็นกรอบการเรียนรู้ทรัพยากร
ค่ะ อืม ค่ะ
การเรียนรู้ทรัพยากรเนี่ยมีอยู่3กิจกรรม
ค่ะ
นะครับกิจกรรมแรกเนี่ยก็คือเราจะต้องปกปักก่อน พอเราเห็นว่าทรัพยากรไหนมีความสำคัญเราต้องปกปัก นะครับกิจกรรมที่2เราจะต้องสำรวจและรวบรวม
อ๋อ
สำรวจว่ามันมีอยู่ตรงไหนบ้างในพื้นที่ของเราแล้วก็รวบรวมนะครับกิจกรรมที่3ในกรอบแรกนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปลูก
ค่ะ ค่ะ
รักษาทรัพยากรเพราะจะต้องให้มันยังอยู่
อืม
นะครับเราสำรวจเรารวบรวมแล้วก็ดูแลมันอยู่
ค่ะ
นะครับไอ้นี่คือเป็นกรอบแรก
ค่ะ
กรอบที่2เป็นกรอบของการใช้ประโยชน์ทรัพยากร
ค่ะ
ก็จะมีอยู่3กิจกรรม
อา
นะครับกิจกรรมแรกเนี่ยเกี่ยวกับการอนุรักษ์และใช้ประโยชน์
ค่ะ
นะครับกิจกรรมที่2เกี่ยวกับเรื่องของศูนย์ข้อมูลทรัพยากรเพราะจะต้องมีข้อมูลของทรัพยากรในทุกมิติ
อาใช่ค่ะ
นะครับ ส่วนกิจกรรมที่3เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของแผนพัฒนาทรัพยากร
อืม
เพราะในทรัพยากร ธรรมชาติบางอย่างเนี่ยโดยเฉพาะในกลุ่มของพืชเนี่ยเราอาจจะค้นพบวิธีการในการที่จะปรับปรุงพันธุ์ของมันให้ดีขึ้น
อืมค่ะ
เราก็สามารถจะทำแผน ในการพัฒนา ทรัพยากรได้นะครับส่วนกรอบที่3นะครับเป็นกรอบของการสร้างจิตสำนึก
ค่ะ ค่ะ
ในการอนุรักษ์ทรัพยากรเนี่ยมีอยู่2กิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกก็คือการสร้างจิตสำนึกนะครับอย่างที่ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับอย่างเช่นโครงการสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน
อืม ค่ะ ค่ะโอ้ได้ยินบ่อยเลยค่ะ
นะครับ ครับอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมหนึ่งอยู่ภายใต้กิจกรรมที่7นะครับเกี่ยวกับการสร้างจิตสำนึกนะครับพิพิธภัณฑ์อย่างของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เราจะมีพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาอันนี้ก็ถือว่าอยู่ภายใต้กิจกรรมนี้
อืม ค่ะ อืม
นะครับหรือไม่ก็จะเป็นลักษณะของการอบรมนะครับในฐานะที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เราเป็นศูนย์ประสานงานนะครับของอพสทมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เนี่ยเราก็จะไปจัดอบรมให้กับโรงเรียนอบทต่างๆอยู่เสมอ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับภายใต้กิจกรรมที่7 ส่วนกิจกรรมที่8เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมพิเศษ
อืม ค่ะ
ถ้าอย่างที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เราจัดงานประชุมวิชาการและนิทรรศการครั้งที่11 ทรัพยากรไทย
ค่ะ
30 ปีอพสท
อืม
ประโยชน์แท้แก่มหาชนเมื่อปี 65 อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมพิเศษเพราะจะทำให้
ค่ะ อืม
ทุกภาคส่วนก็จะได้ไม่เห็นกิจกรรม
ค่ะ
ของอพสท
อืม
นะครับก็อย่างที่ผมนำเรียนมาทั้งหมดก็คือหมายความว่าอพสทเองนะครับก็จะมีแผนการดำเนินงานมียุทธศาสตร์ในการดำเนินงาน
ค่ะ
และจะอยู่ภายใต้3กรอบ8กิจกรรมนี้ครับ
3กรอบ8กิจกรรมนะคะแล้วก็ทราบว่าทางอพสทของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้ยกระดับกลายเป็นศูนย์ประสานงานอยากจะให้ชี้แจงว่าภารกิจหลักภายใต้การเป็นศูนย์ประสานงานนะคะเราทำอะไรบ้างคะท่านรองคะ
ครับ ถ้าเล่าเนี่ยขออนุญาตย้อนไปเมื่อปี
ค่ะ
57นะครับซึ่งเรา เริ่มสนองพระราชดำริอพสทในปี 57เนี่ยในตอนแรกเราก็เริ่มในลักษณะของการดำเนินโครงการก่อน
ค่ะ
นะครับมีไม่กี่โครงการ
อืม
ที่ร่วมสนองพระราชดำริ
ค่ะ
นะครับเราก็ทำโครงการมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ จำนวนโครงการก็มากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับจนในปี 62 นะครับเราได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเป็นศูนย์ประสานงานอพสทมหาวิทยาลัยลักษณ์
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งนั้นก็เป็นที่ ยินดีนะครับของชาววลัยลักษณ์
อืม ค่ะ
เพราะว่าจากที่เราเป็นโครงการที่ขึ้นอยู่กับว่านักวิจัยแต่ละคนเขาจะขอทุนวิจัยไปหรือขอรับการสนับสนุน
อืม เป็นโครงการไป
การดำเนินโครงการแต่ตอนนี้พอปี
ค่ะ
62 เราขึ้นเป็นศูนย์ประสานงาน
ค่ะ
นะครับซึ่งทำให้เราต้องพิจารณา ให้ความสำคัญในเรื่องของยุทธศาสตร์
ค่ะ
มากขึ้นเมื่อก่อนก็เราทำตามกิจกรรม
อืม ค่ะ
นะครับแต่ตอนหลังเราต้องมาดูว่าในอพสทเองอย่างที่ผมนำเรียนว่าเป็นระยะ5ปีที่7เนี่ย
ค่ะ
เขามียุทธศาสตร์ว่าอย่างไร
อืม
เราก็ต้องไปเหลียวมอง และสุดท้ายเราก็ต้องทำแผนแม่บท
ค่ะ
ของศูนย์ประสานงานของเราเอง
อ๋อค่ะ
นะครับเรามีแผนแม่บทของเราซึ่งล้อ ไปกับแผนแม่บทของอพสท
อืม
นะครับอันนี้เราต้องมีแผนในการดำเนินงานและแผนการดำเนินงานที่สำคัญนะครับก็คือเราจะต้อง ให้ความรู้ กับโรงเรียน
ค่ะ
ให้ความรู้กับอปท
อื
นะครับเกี่ยวกับโครงการอพสท
ม ค่ะ
นะครับให้ความรู้เกี่ยวกับโรงเรียนก็คือเขาก็จะมีงานสวนพุทธศาสตร์ในโรงเรียน
อ๋อค่ะ
นะครับ ในศูนย์ประสานงานของเราเนี่ยเราดูแลอยู่ทั้งหมด4จังหวัด
ค่ะ
นะครับก็มีกระบี่นครศรีธรรมราชพังงาและก็ระนอง
ค่ะ
4จังหวัดนี้เนี่ยมีโรงเรียนอยู่ทั้งหมด 1,500 กว่าโรงเรียน
โอ้เยอะเลยนะ
นะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยที่ เป็นสมาชิกของอพสท ของสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนเนี่ยมีประมาณสักไม่ถึง 20% อันนั้นคือเป็นโจทย์ที่ท้าทาย
อืม ค่ะ
ที่เราจะต้องมีแผนยุทธศาสตร์เพื่อทำให้ลงจำนวนโรงเรียนเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อืมค่ะ
นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คืออบท.ต่างๆเนี่ยใน4จังหวัดนี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีอยู่ประมาณสัก330อบท.
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอบต.นะครับเทศบาล
เทศบาลค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ก็ปัจจุบันเนี่ยมีประมาณสัก230ได้แล้ว
ค่ะ
นะครับมีไม่กี่อบท.
อืม
ที่เป็นสมาชิกของฐานทรัพยากรท้องถิ่น
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือหน้าที่เราก็คือเราจะต้องประสานงานเพื่อให้ความรู้และสุดท้ายเขาก็จะเป็นสมาชิกของอพสท.
อืม ค่ะ
การที่เป็นสมาชิกเนี่ยเขาก็จะต้องดำเนินกิจกรรม นะครับใน3กรอบ8กิจกรรมที่ผมกล่าวถึงไปก่อนหน้านี้
ค่ะ
แล้วเขาก็จะสามารถที่จะดำเนินการต่างๆเนี่ยแล้วไปขอรับประกาศนียบัตร
อืม
ส่งเข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตร
ค่ะ ค่ะ
สำหรับอปท.หรือโรงเรียนไหนที่ผ่านการประเมิน
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้โรงเรียนหรืออปท.เองเนี่ยเขาได้ เข้าใจว่าในทรัพยากรท้องถิ่นอยู่ในโรงเรียนเองหรือว่าอยู่ในท้องถิ่นเองเนี่ยมีอะไรบ้างและสามารถที่จะเอาไปรวบรวม
ค่ะ อืม ค่ะ
ดำเนินการภายใต้3กรอบ8กิจกรรม
ค่ะ
และผ่านการประเมินเพื่อไปขอรับประกาศนียบัตรขอพระราชทาน
ค่ะ
ประกาศนียบัตรได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราดำเนินการ
ค่ะ อืม
และนอกจากนี้เราก็จะเป็นพี่เลี้ย
อืม
งให้กับ สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน
ค่ะ
หรือว่าอบท.ต่างๆในการดำเนินการ
ค่ะ
ภายใต้3กรอบ8กิจกรรมนี้ครับ
ก็เรียกว่าดำเนินการเคียงคู่กันไปตลอดเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับนอกจากเราทำของเราแล้ว
ค่ะ
เราก็จะต้องเป็นพี่เลี้ยง
อืม
ให้กับโรงเรียนและก็อปท.ไปด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ก็ทำให้เกิดภาพใหญ่ๆก็คือว่าทุกคนเห็นความสำคัญของทรัพยากร
อืม
อนุรักษ์หวงแหนและใช้ประโยชน์เป็น
ค่ะ
แล้วมันก็จะเป็นผลดีกับประเทศเราในอนาคต
อา
นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะได้รับ
ค่ะ
นะครับ
พูดถึงความสำเร็จกันบ้างค่ะความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการเป็นศูนย์ประสานงานอพสทมหาวิทยาลัย วลัยลักษณ์ที่เราได้รับจากการสนองพระราชดำริอะค่ะเราทำอะไรที่ประสบความสำเร็จเห็นเป็นรูปธรรมแล้วบ้างคะท่านรองคะ
ครับ อย่างแรกนะครับก็คือ อย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อกี้การที่เราเป็นศูนย์ประสานงาน
ค่ะ
นะครับเราก็ได้ พยายามที่จะขับเคลื่อนให้โรงเรียนและอปท.เนี่ย เป็นสมาชิก
ค่ะ
ของอพสท.นะครับอย่างที่สองก็คือเรา เราขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการทำวิจัย
อืม
จากฐานข้อมูลทรัพยากรต่างๆเนี่ยนักวิจัยเรานะครับหรืออาจารย์เราเนี่ยสามารถที่จะไปดูได้ว่าทรัพยากรตัวไหนที่สามารถที่จะทำวิจัยต่อยอดได้
อืม
เขาก็สามารถที่จะเอามาทำวิจัยต่อ
ค่ะ
มีจดอนุสิทธิบัตรก็ได้สิทธิบัตรก็ได้
อืม ค่ะ
ผลงานตีพิมพ์ก็ได้
ค่ะ
นะครับซึ่งนี้คือเป็นประโยชน์ นะครับที่เห็นได้อย่างชัดเจนในเรื่องของวิชาการที่มหาลัยที่พยายามที่จะไปใช้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของ อีกส่วนหนึ่งที่มหาลัยเราศูนย์ประสานงานเราดำเนินการก็คือพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา
อานี่น่าสนใจค่ะ
ครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จ
ค่ะ
นะครับก่อสร้างมาหลายปีแล้วด้วยงบประมาณเนี่ยมากกว่า300ล้านบาท
ค่ะ ค่ะ
เราได้รับจัดสรรจากสำนักงบประมาณนะครับ
อืม
พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาของเราเนี่ยมีพื้นที่ประมาณ 18,000 ตารางเมตร
ค่ะ
นะครับ มีองค์ความรู้ตั้งแต่ยอดเขาไปถึงท้องทะเล
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทรัพยากรอะไรของนครศรีธรรมราช เทือกเขาหลวงมีอะไรที่สำคัญ
อืม
เราก็จะเอาไปใส่มีน้ำตกกรุงชิงด้วยจำลองนะครับเวลาคนไปที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาก็จะเห็นเลย
ค่ะ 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 อืม
นะครับว่ามีน้ำตกกรุงชิงเป็นยังไง
โอ
นะค้รับและทรัพยากรทางทะเลด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราได้ดำเนินการมานะครับ
ค่ะ มาพูดถึงพันธุกรรมที่น่าสนใจในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ของอำเภอปากพนัง จาก
ครับ
ไปรู้จักไปเฟ้นหาแล้วก็ดึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอพสธเป็นพืชอพสธลำดับที่10ได้อย่างไรคะท่านรองคะ
จริงๆแล้วเนี่ยมีนักวิจัย นะครับมีนักวิจัยของมหาลัยวลัยลักษณ์เราเนี่ยทำวิจัยเรื่องจากเนี่ยมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
นะครับมีทั้งในเรื่องของ การดูทรัพยากร ดูความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรในป่าจาก
ค่ะ
ว่ามันมีอะไรบ้างมีสัตว์น้ำอะไรบ้างมีนกอะไรบ้างมีอะไรหลายปีมาแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ที่มีนักวิจัยเราไปดำเนินการ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยอยู่ภายใต้โครงการเขาเรียกว่าโครงการ ของ อุดมศึกษาภาคใต้ตอนบน
อ๋อค่ะ
นะครับเมื่อหลายปีที่ผ่านมาและทำวิจัยมาเรื่อยๆนะครับก็มีนักวิจัยบางท่านเนี่ยก็ไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำตาลจากแล้วไปผลิตไปเป็น เหมือนคล้ายๆน้ำส้ม
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ บางคนก็เอาน้ำตาลจากเอาไปแล้วก็ไปผลิตทำยังไงเพื่อไปหาว่าน้ำตาลจากเนี่ยมันมีผลต่อ ปริมาณน้ำตาลในเลือดสำหรับคนเป็นเบาหวานหรือเปล่า
ค่ะ
อะไรแบบนี้คืองานวิจัยพวกนี้ทำมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
นะครับสะสมมาเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับแล้วก็จนเมื่อสัก 2-3 ปีที่ผ่านมา
ค่ะ
นะครับ อาจารย์รุ่งระวี นะครับอาจารย์รุ่งระวีจิตภักดีตอนนั้นเนี่ยท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่ สำนักวิชาการจัดการมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์
ค่ะ
นะครับท่านเป็น ผู้อำนวยการของอุทยานพฤกษศาสตร์ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ในขณะนั้นนะครับ
ค่ะ
ท่านทำวิจัยอยู่ด้วย นะครับท่านก็มาโฟกัสที่จาก
อืม อ๋อ
และชวนเพื่อนๆนักวิจัยที่เคยทำหรือ
ค่ะ
ที่สนใจจะทำเนี่ย
อืม
ทำให้มันครบ หมายความว่า คำว่าจากมันมีอะไรที่จะต้องทำบ้าง
อืม
ในแง่ของ ในทางกายภาพ
ค่ะ
นะครับในทางชีววิทยาของจากเป็นยังไง
ค่ะ
การใช้ประโยชน์จากเป็นยังไงอะไรเนี่ยครับเขาก็ชวนทีมงานไปเพื่อจะทำวิจัยออกมา
ค่ะ อื
ทำวิจัยร่วมกับชุมชน
ม ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็คือทำให้ เราได้ข้อมูลจนครบ
ค่ะ
หมายความว่าครบ3กรอบ8กิจกรรม
ค่ะ
ตามที่อพสทกำหนด
วางเอาไว้ค่ะ
ใช่ครับแล้วรายละเอียดเนี่ยจะครบหมดเลยเพราะว่าจากเนี่ยไม่ใช่แค่พืช
อืม
ไม่ใช่ว่าเป็นพืชจาก
ค่ะ
นะครับจากที่ปากพนังเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้มีเป็นหมื่นไร่
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันเหลือไม่กี่พันไร่
ถูกต้องค่ะ
นะครับและตอนนี้เนี่ยทุกคนให้ความสำคัญ
อืม
มีการปลูกด้วย
ค่ะ
เขาเรียกว่าทำไร่
ทำไร่จาก
แต่ผมว่า ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมเขาใช้คำว่าไร่
อา
ทำไมเขาไม่ใช้คำว่าสวน
อา
หรือเขาไม่ใช้
เพราะมันเป็นพืชยั่งยืนใช่ไหมคะควรเป็นคำว่าสวนมากกว่าไร่
ใช่ครับแต่มีคนก็ใช้คำว่าไร่จาก
อา ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการขยายพื้นที่ออกไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบ่อกุ้งร้าง
อา
ที่ปากพนังก็มีการขยายพื้นที่ออกไป
อ๋อ ค่ะ
การใช้ประโยชน์ก็มากขึ้น
ค่ะ
เนี่ยครับก็หมายความว่าที่ผมเล่าให้ฟังก็คือไม่ใช่เราเพิ่งทำงานวิจัยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เราไปทำงานวิจัยหลายปีมาแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้โฟกัสให้ครอบคลุม ทั้งทุกมิติของจาก
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเรารวบรวมแล้วก็ไปทำเพิ่ม
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเราก็ได้ทำจนครบนะครับตามที่กำหนด
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เนื้อหาต่างๆเนี่ยก็ ครอบคลุมตามที่อพสทกำหนด
ค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยก็เลย ขอพระราชทาน
อื
ให้เป็นพืชลำดับที่10นะครับของอพสทนะครับซึ่งได้พระราชทานมาเมื่อวันที่7
ม ค่ะ ค่ะ
มีนาคม 2567เอง
อ๋อสดๆร้อนๆเลย
นะครับนี่ครับเมื่อปีนี้
ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะสำหรับการที่ได้ยกระดับจากกลายเป็นพืชอนุรักษ์อพสทลำดับที่10นะคะจากฝีมือนักวิจัยของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ร่วมกับชุมชนนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านรองศาสตราจารย์ดรสุวิทย์วุฒิสุทธิเมธาวีสำหรับข้อมูลที่มอบให้กับรายการเป็นอย่างสูงขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งนะคะที่เกี่ยวข้องกับจากเกี่ยวข้องกับอพสทซึ่งเป็นศูนย์ประสานงานที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะนอกจากนี้ค่ะเรายังมีข้อมูลนะคะจากฐานรองศาสตราจารย์ดรออนอนงเชียบแล่มค่ะซึ่งท่านเนี่ยเป็นอาจารย์และก็เป็นหัวหน้าสาขาวิชานะคะสาขาวิชาการท่องเที่ยวและโปรเซสสำนักวิชาการจัดการนักวิจัยโครงการทุนอพสท ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ข้อมูลเป็นพันปลื้มมีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับต้นจากบ้านเราบ้าง ติดตามกันต่อในรายการระเบียงใต้ค่ะ ช่วงนี้รายการระเบียงใต้จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับจากให้มากขึ้นว่าเดิมค่ะ เพราะแม้ว่าคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเห็นต้นจาก ใบจากลูกจากมาตั้งแต่เด็กๆ แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าจากมีคุณค่าและประโยชน์ทั้งในมิติของสังคม เศรษฐกิจ และก็สิ่งแวดล้อม จากในวันนี้กลายเป็นสิ่งที่แทรกซึมเข้าไปอยู่ในปัจจัยทั้ง4ด้านของคนบ้านเราไปแล้วค่ะคุณผู้ชม ไม่เชื่อไปฟังแลจากรองศาสตราจารย์ดร.ออนอนงค์ซึ่งท่านเองมีการศึกษาและวิจัยเกี่ยวกับจากมามากกว่า8ปีแล้วค่ะ
เนื่องจากที่เราทราบกันนะคะว่าจากเนี่ยเป็นพืชนะคะในลำดับที่ 10 ในเรื่องของการอนุรักษ์นะคะนั้นในความสำคัญของการทำวิจัยในพืชเนี้ยในพืชจากเนี่ยค่ะ คืออาจารย์ได้ทำในการศึกษามามากกว่า 8 ปีละนะคะร่วมกับท่านอาจารย์ดร.รุ่งระวีตั้งแต่ในการทำโครงการเชิงพื้นที่มานะคะจากจะเห็นได้ว่ามีความสำคัญในการใช้ประโยชน์นะคะตั้งแต่ ต้นนะคะก้านใบนะคะตั้งแต่ในอดีตด้วยซ้ำไป ซึ่งในอดีตเนี่ยชุมชนได้ใช้ทรัพยากรจากเนี่ยค่ะเพื่อการดำรงชีวิตแต่ปัจจุบันเนี่ยจากกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญค่ะเป็นการในเรื่องของการสร้างรายได้และเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อความยั่งยืนของชุมชนด้วยดังนั้นจากจึงมองในภาพรวมว่าทั้งมิติเรื่องของสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจและสังคมจากสามารถที่จะให้ผลผลิตได้ทั้งในเรื่องของ3มิติซึ่งจะนำไปสู่ความยั่งยืนของชุมชนได้ค่ะเพราะว่าต้นจากในตำบลขนาบนาคถือว่าเป็นจากที่มีจำนวนเยอะมากนะคะนั้นชุมชนตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะได้พึ่งพิงทรัพยากรป่าจากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารนะคะน้ำตาลจากในเรื่องของการทำที่อยู่อาศัยเช่นทำเป็นหลังคาใช่ไหมคะรวมทั้งปัจจุบันนี้ค่ะจากมีการเพิ่มมูลค่านะคะนอกจากจะใช้ในอดีตแล้วยังมีการเพิ่มมูลค่าเช่นในเรื่องของการพัฒนานะคะน้ำส้มที่สกัดเป็นยาได้ในเรื่องของการใช้ ไปย้อมสีนะคะในเรื่องของการตกแต่งนะคะของใช้ในบ้านรวมทั้งในปัจจุบันนะคะในการพัฒนานะคะคู่มือเพื่อการเรียนรู้กับชุมชนด้วยนะคะกับเยาวชนด้วยซึ่งเขาก็จะทราบว่าทรัพยากรที่เขามีอยู่เนี่ยค่ะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะซึ่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ชุมชนในพื้นที่เนี่ยค่ะตำบลขนาบนาคได้พึ่งพิงทรัพยากรตรงนี้ทั้ง3ด้านเลยค่ะทั้งด้านของสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะในเรื่องของสุขภาพใช่ไหมคะจากผลผลิตที่ได้จากจากเนี่ยค่ะถือว่าเป็นผลผลิตที่เป็น คุณภาพที่มีคุณภาพต่อสุขภาพนะคะก็คือไม่มีสารเคมีนะคะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงพวกนี้ดังนั้นตลาดสีเขียวค่ะนะคะกลุ่มนะคะผู้บริโภคเพื่อรักสุขภาพเนี่ยน้ำตาลจากนะคะเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์กับกลุ่มผู้บริโภคกลุ่มนี้มากนะคะอีกอย่างหนึ่งน้ำส้มจากอะค่ะนะคะซึ่งเป็น เครื่องปรุงด้วยนะคะแถมยังเป็นยาด้วยนะคะอันนี้ถือว่า เข้าสู่ตลาดสีเขียวได้นะคะซึ่งกลุ่มคนที่รักสุขภาพนะคะชอบแล้วก็ต้องการที่จะใช้บริโภค นะคะน้ำตาลจากไม่ว่าจะไปประกอบอาหารหรือชงกาแฟนะคะโดยเฉพาะน้ำตาลจากนี่ค่ะน้ำตาลจากที่เป็นน้ำตาลผงสามารถที่จะเป็นตัวต้นของเรื่องของการผลิตอาหารได้หลายๆอย่างเลยการบริโภคหรือการตอบรับสำหรับประชาชนทั่วไปนะคะแน่นอนว่าในเรื่องของอาหารสุขภาพส่วนหนึ่งแล้วนะคะจากการที่ไปสอบถามชุมชนนะคะเนื่องจากจากเนี่ยผลิตได้เป็นฤดูกาลด้วยผลิตไม่ทันเลยค่ะนะคะก็คือมีออเดอร์สั่งตลอดนะคะนั่นหมายความว่าชุมชนหรือว่า คนในพื้นที่เองก็บริโภคอยู่แล้วและสามารถจำหน่ายนะคะให้กับผู้บริโภคข้างนอกชุมชนด้วยซึ่งในปัจจุบันนะคะก็มีสินตลาดออนไลน์นะคะแล้วก็มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะที่เป็นตัวแทนในเรื่องของการจำหน่ายจากผลิตภัณฑ์จากอยู่แล้วนะคะดังนั้นผู้บริโภคก็สามารถที่จะ ไปซื้อสินค้าแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของการผลิตนะคะเนื่องจากเราอาศัยการผลิตจากชุมชนนะคะดังนั้นการผลิตอาจจะไม่ได้มีตลอดทั้งปีนั้นจึงเป็นสินค้าที่ยังมีความต้องการสำหรับผู้บริโภคยังสูงอยู่ค่ะ จากนะคะเราเห็นว่ามีคุณค่ามีประโยชน์มหาศาลเลยทั้งคุณค่าเรื่องของเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและสังคมนะคะแน่นอนว่าในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะเราปลุกจิตสำนึกนะคะอย่างงานวิจัยที่ผ่านมาค่ะอาจารย์ ศึกษาแล้วก็สร้างคู่มือนะคะคู่มือสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อตอบโจทย์ให้กับกลุ่มเยาวชนนะคะกลุ่มชุมชนที่ยังไม่รู้จักต้นจากหรือว่าจากเนี่ยใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะดังนั้น ในเรื่องของเยาวชนนะคะชุมชนในท้องถิ่นหรือชุมชนข้างนอกก็สามารถที่จะเรียนรู้จากคู่มือนี้ได้เช่นกันนะคะจากเป็นพืชที่อนุรักษ์นะคะแล้วก็อยู่คู่กับถือว่าเป็นสังคมที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเลนะคะและในบริเวณพื้นที่ตำบลขนาบนาคเองเนี่ยถือว่ามีการใช้ประโยชน์อย่างครบวงจรเลยดังนั้นในเรื่องของการดูแลรักษานะคะชุมชนก็ช่วยกันดูแลแล้วในระดับของชุมชนดังนั้นสังคมข้างนอกค่ะอยากจะให้เห็นความสำคัญของต้นจากรวมทั้งพื้นที่ไหนนะคะที่ยังไม่มีการใช้ประโยชน์จากต้นจากอย่างครบวงจรอยากที่จะให้เข้ามาเรียนรู้ศึกษาจากชุมชนตำบลขนาบนาคนะคะว่ามีการใช้ประโยชน์จากจากอย่างไรบ้างนอกจากจากจะช่วยในเรื่องของการกัดเซาะชายฝั่งอยู่แล้วซึ่งเราเป็นที่ทราบกันดีนะคะซึ่งเป็นพืชป่าชายเลนแต่น้อยพื้นที่ค่ะที่จะใช้ประโยชน์จากจากอย่างครบวงจรไม่ว่าจะเป็นใช้จากน้ำหวานจากที่มาแปรรูปเป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลผงนะคะหรือน้ำส้มจากใช้ก้านจากนะคะรวมทั้งนำมาเป็นอาหาร รวมทั้งในเรื่องของการทำเป็นอะไรคะที่ ตับจากหลังคาจากนะคะรวมกระทั่งใบยาสูบเนี่ยค่ะสามารถที่จะใช้ นะคะผลิตภัณฑ์จากต้นจากได้อย่างครบวงจรดังนั้นถ้าคนที่ยังไม่รู้จักต้นจากนะคะถ้าได้มาเรียนรู้ต้นจากว่าจากมีประโยชน์อย่างไรและสามารถให้คุณค่าอะไรกับชุมชนได้อาจารย์เชื่อว่าคนกลุ่มนั้นจะ ร่วมกันอนุรักษ์และช่วยเหลือในเรื่องของชุมชนร่วมกันอนุรักษ์ด้วยเช่นกันนะคะรวมทั้งชุมชนที่ยังไม่มีการใช้ประโยชน์ต้นจาก อย่างครบวงจรก็จะได้มาดูแลและก็ช่วยกันอนุรักษ์พืชตระกูลจากต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะมีอีบุ๊กนะคะให้สามารถดาวน์โหลดได้แล้วก็จากศูนย์ประสานงานได้เลยค่ะ นะคะอย่างหนึ่งหนังสือนี้นะคะจะเผยแพร่นะคะให้ชุมชนประชาชนที่สนใจทั่วไปค่ะได้เข้าถึงได้ต่อไปนะคะก่อนอื่นเลยนะต้องขอบคุณโครงการพระราชดำรินะคะที่ได้ให้ทุนการสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาวิจัยครั้งนี้นะคะแล้วก็ศูนย์ประสานงานนะคะของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะนะคะที่ให้การดูแลแล้วก็การส่งเสริมในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรพืชจากนะคะให้เป็นพืชอนุรักษ์ลำดับที่10ซึ่งเราก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็จะเสริมด้วยในเรื่องของการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำ นะคะซึ่งก็จะเป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชนในพื้นที่ด้วยค่ะก็ถือว่าจากจะมีการศึกษาวิจัยให้ครบทุกด้านนะคะแล้วก็จะมีการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนสำหรับพืชจากด้วยค่ะ
ไม่ว่าอะไรค่ะคุณผู้ชมถ้ารู้จักรู้ใช้แล้วก็ต้องรู้คุณค่ารวมกันรักษาให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปติดตามกิจกรรมดีๆกันได้ที่ Facebook ศูนย์ประสานงานอพสทมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และ Facebook พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเทพรัตนราชสุดาม.วลัยลักษณ์ วันนี้รายการระเบียงใต้หมดเวลาลงแล้วลาไปด้วยบรรยากาศแห่งประโยชน์และคุณค่าที่ควรใช้ให้เป็นและอนุรักษ์ให้ได้จากพืชอนุรักษ์อพสทลำดับที่10ค่ะ